สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์สี่สิบห้านะครับเรามีรถดีรถสวยคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะครับก่อนอื่นนะครับลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะฮะผมถ่าย take เดียวจบนะครับลูกค้าไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญนะครับรถได้มาสภาพไหนนะครับผมชี้รายละเอียดนะฮะตำหนิให้เห็นตามความเป็นจริงทั้งหมดนะครับเดี๋ยววันนี้เอาใจสายกระบะกันบ้างนะครับลูกค้ากับ Vigo Champ นะครับ Toyota vigo champ ผมบอกก่อนนะครับว่า Toyota vigo นะครับทำออกมาเนี่ยถ้าเป็นรุ่นแชมป์เนี่ยเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์และขายดีมากๆนะกับตลาดในเมืองไทยนะครับกับตลาดในเมืองไทยเนื่องจากด้วย body รูปลักษณ์รูปทรงนะฮะและตัว Smart Cab เนี่ยทำให้กลุ่มตลาดนิยมค่อนข้างหาซื้อใช้เป็นอย่างมากนะฮะกับคันนี้นะครับ Vigo Champ นะครับปี สองพันสิบสอง นะฮะปี สองพันสิบสอง นะครับคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับเป็นเครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด นะครับผมนะฮะขับนุ่มขับสบายนะเสียงเครื่องยนต์เงียบและกำลังอัดดีนะครับเหมาะสำหรับซื้อไปใช้งานนะฮะและซื้อเอาไปติดก๊าซติดแก๊สนะฮะเพื่อประหยัดน้ำมันและประหยัดเชื้อเพลิงเป็นอย่างยิ่งนะฮะคันนี้มีแม็กแต่งให้นะครับลูกค้ามีแม็กแต่งให้นะครับสีเดิมรอบคันนะครับสีนี่บางเฉียบเลยนะฮะลูกค้าลองเคาะดูนะบางทุกจุดนะฮะก่อนอื่นนะครับทุกคลิปผมจะทำเนี่ยผมจะถ่ายแผงประตูให้ดูอยู่เสมอนะฮะแผงประตูเนี่ยขอบยางเขาจะมีสองชั้นนะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสองยังอยู่ครบนะฮะไม่มีฉีกขาดไม่มีเปื่อยนะครับ อาจจะมีร่องรอยของของเนื้อวัสดุซีดบ้างเดี๋ยวผมเคลือบน้ำยาให้นะครับแผงจิ้งหรีดนะครับ นะฮะยางชั้นสองยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับแผงจิ้งหรีดไม่มีแตกนะฮะกระจกหน้าเดิมนะครับกระจกข้างข้างเดิมนะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำและไม่เคยจมน้ำนะฮะไฟหน้าไฟท้ายเดิมนะครับผมเปิดราคาเลยนะครับลูกค้า วันนี้ผมจะอยากให้ลูกค้าที่งบน้อยๆได้รถไปใช้จริงๆนะครับผมขายแค่นี้พอนะที่อื่นผมไม่ทราบนะฮะออกห้างใหม่คันนี้มีประมาณ หกแสน ไปปลายถึง เจ็ดแสน กว่านะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะฮะราคาสุดแล้วใจนะครับจัดไฟแนนซ์ทะลุยอดแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาชมโดยรอบกันนะครับคันนี้ได้สีเดิมทั้งคันนะครับลูกค้าตำหนิรอยริ้วรอยเนี่ยมีบ้างนะมีตรงนี้จุดหนึ่งเนี่ย อันนี้น่าจะโดนหินนะฮะโดนหินกระแทกมานะฮะ มีจุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งนะฮะ ถือว่าถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นนะครับขอบประตูต่างๆนะฮะองศาประตูนะครับชิดมุมหมดนะฮะองศาเสมอเสมอกันหมดตั้งแต่บนยันล่างเพราะว่าประตูไม่เคยแกะนะฮะประตูไม่เคยแกะสีนี่บางเจี๊ยบเลยนะฮะ สีนี่บางเฉียบเลยนะครับนะฮะ ตรงนี้มีรอยนิดนึงนะครับอันนี้น่าจะเกิดจากประตูเวลาเราเปิดนะฮะ เราเปิดนะครับไปโดนขอบบ้านขอบเสาบ้านอะไรเงี้ยฮะประตูแน่นมากนะครับ นะฮะสีบางเจี๊ยบเลยนะฮะเสาคานกลางนะฮะตั้งแต่บนยันล่างนะฮะองศาเข้ามุมหมดนะครับเพราะว่ารถไม่เคยพลิกคว่ำนะครับ รถได้เดิมๆมาจริงๆนะฮะคันนี้ผมได้มาประมาณ สองสาม วันแล้วฮะ นะครับ ผมแค่ล้างสีนะฮะแล้วก็ดูดฝุ่นนะครับ สีนี้บางเจี๊ยบเลยนะฮะเคาะตรงไหนบางหมดนะครับ นะฮะคันนี้เคยติดหลังคามานะครับเคยติดหลังคาเคลลี่บอยมาแต่เจ้าของเขาถอดออกแล้วนะครับอันนี้คือเป็นรอยน็อตที่ยึดกับหลังคานะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้นะครับเพราะว่าขายให้ถูกๆนะหรือลูกค้าอยากให้ผมโป๊ให้ก็ได้นะผมตัดเหล็กนี้ออกนะฮะเดี๋ยวโป๊สาดสีให้ใหม่นะครับ ถ้าจะให้ทำก็ได้นะครับเดี๋ยวทำให้นะนอกนั้นสียังสวยนะครับแก้มหลังด้านขวาเนี่ยบางเฉียบเลยนะฮะลูกค้า นะฮะบางเฉียบแม็กแม็กแม็กถือว่าสภาพสวยเลยนะครับ ยางพอใช้ได้นะครับ นะครับมีแม็กมาให้นะครับ ข้างในก็จะมีจอเครื่องเล่นให้ด้วยนะครับ สีนี้บางเจี๊ยบเลยนะทุกจุดเลยฮะ ไฟท้ายเดิมนะฮะลูกค้า ไฟเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ ฝาหลังนี่แน่นมากครับ เปิดปิดนะฮะ เปิดปิดแน่นมากนะฮะ นะครับไม่มีผุไม่มีสนิมนะฮะลองสังเกตดูได้นะครับ ตะเข็บนะครับแผ่นพับเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะฮะเพราะรถไม่เคยถูกจิ้มตูดนะครับนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์คนะฮะรอยจุดเนี่ยยังอยู่ครบเหมือนเดิมทุกทุกเม็ดนะครับ ซ้ายยันขวาเลยนะครับเม็ดอาร์คนะฮะ อยู่ครบเหมือนเดิมหมดนะฮะ อยู่ครบหมดนะครับ ถือว่าสภาพโดยรวมถือว่าพอใช้ได้นะครับรถสภาพขนาดนี้ราคานี้นะครับลูกค้าซื้อเอาไปใช้งานเอาไปทำมาหากินกันนะครับ นะฮะถือว่าโอเคเลยนะฮะองศาขอบฝาท้ายเนี่ยองศามุมได้หมดนะครับ นะไม่มีเปิดไม่มีอ้านะครับปิดเสมอกันหมดนะฮะ นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นะฮะผมแจ้งลูกค้าเสมอนะทุกคลิปนะฮะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะอยู่ไกลนะครับผมมีบริการจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับเจอรถที่ใช่ที่ถูกใจนะครับสามารถติดต่อซื้อได้เพราะเงินทองหายากนะครับผมแจ้งทุกคลิปนะฮะผมแจ้งทุกคลิปและที่สำคัญนะครับ รถถูกใจถ้าอยู่ไกลลูกค้าไม่ต้องกังวลครับตัดสินใจซื้อได้เลยนะฮะเพราะคนเราไม่มีโอกาสเปลี่ยนกันบ่อยนะฮะรถนะฮะไม่มีโอกาสเปลี่ยนบ่อยใช้รถคันหนึ่งเนี่ยห้าถึงสิบปีนะฮะเจอรถอยู่กับผมที่ใช่นะครับทักมาเลยนะฮะเดี๋ยวผมบริการส่งให้ฟรีเลยนะครับ แก้มหลังด้านซ้ายถือว่าใช่นะครับมีริ้วรอยบ้างนะรอยขนแมวรอยอะไรอย่างเงี้ยฮะถือว่าไม่เยอะนะครับถ้าไม่ถ้ากล้องไม่ซูมจริงๆคือมองไม่เห็นนะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับลูกค้า นะครับ นอกนั้นก็โอเคอยู่นะครับอันนี้น่าจะเป็นเบียดนิดนึงนะฮะ แต่ไม่เยอะนะครับไม่ถือว่าไม่เยอะนะครับ นอกนั้นยังสวยนะครับ นะฮะ ผมผมจะให้ดูนะครับกระบะเนี่ยกระบะเนี่ยวิธีดูนะฮะลูกค้าเราดูคัสซีข้างล่างเสร็จแล้วนะฮะคัสซีไม่มีผุไม่มีไม่มีรอยชนนะครับเรามาดูระหว่าง ห้องโดยสารนะครับกับกระบะท้ายนะฮะถ้ามันบางบางคันเนี่ยมันจะเปิดไม่เท่ากันมันจะเปิดกว้างนะครับถ้าเปิดกว้างแสดงว่ารถคันนั้นใช้บรรทุกหนักมานะคันนี้ไม่มีบรรทุกหนักแน่นอนนะครับ นะฮะองศามุมชิดได้หมดเสมอภาคกันหมดนะครับ นะฮะตรงนี้มีจุดนิดนึงนะครับรอยบุบนะฮะไม่ได้ทำให้นะครับลูกค้าถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นนะครับ คันนี้จะขอขายตามสภาพไปนะฮะเพราะว่าตั้งไว้ถูกมากเลยนะครับ นะฮะสีนี้บางเจี๊ยบทุกจุดเลยนะครับประตูแน่นหมดนะ ประตูแน่นมากนะฮะขอบยางยังสวยทั้งสองด้านนะครับ ยังดูดีนะครับยังโอเคเลยนะฮะ นะครับ โลโก้ต่างๆยังไม่มีหลุดไม่มีลอกนะครับโลโก้เดิมนะฮะไฮลักนะฮะ องศาขอบประตูหน้าซ้ายก็ชิดหมดนะฮะ แก้มหน้าซ้ายก็ยังสวยนะครับไม่มีบุบนะฮะ กันชนกิ๊บล็อกต่างๆไม่มีหลุดหายนะครับกันชนยังเข้าล็อกหมดนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับสภาพโดยรวมนะครับ สีนี่ตีไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเลยนะครับลูกค้าสำหรับสภาพนี้นะฮะ ชุดกันชนหน้า มีรอยน้อยมากนะฮะ มีรอยน้อยมากนะครับกระจังยังสวยชุดโครเมียมเนี่ยยังเงานะฮะยังเงาอยู่นะฝากระโปรงมีรอยบ้างนะครับจะเป็นรอยหินรอยอะไรแต่ไม่มีบุบนะลูกค้า จะเป็นรอยหินเฉยๆแต่ไม่มีบุบนะฮะ ยังโอเคเลยนะครับ ยังสวยเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาชมข้างในนะครับลูกค้า พาชมข้างในกันคันนี้เลขไมล์ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนเก้านะครับเนี่ยจะเป็น Smart Cab นะครับ ข้างในผมให้ดูพรมพื้นเลยนะผมไม่ได้ฟอกนะครับผมแค่ผมแค่ล้างดูดฝุ่นนะครับขอปิดเสียง
ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่คนไทยทุกคนจะได้ลุ้นผลการประกาศไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็หลังจากมีการว่างเว้นการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรมของไทยมานานถึง สามสิบเอ็ด ปีแล้วด้วยนะคะ
นี่นะฮะ พอดีเปิดเครื่องเสียงข้างในข้างในจะเป็นจอจอจอ Smart Link นะครับเป็นจอสองดินนะครับเจ็ดนิ้วนะฮะ ไมล์อยู่ประมาณแสนเก้านะฮะคอนโซลไม่มีแตกไม่มีลอกนะฮะช่องแอร์ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับปุ่มโลโก้ปรับต่างๆยังสวยนะครับพวงมาลัยไม่มีลอกเลยนะครับลูกค้า นะฮะเบาะอาจจะมีเปื้อนบ้างเพราะผมยังไม่ได้ฟอกนะครับลูกค้าพรมพื้นนะฮะเบาะหลังเป็นหนังถือว่าสวยเลยทำมาดีเลยนะฮะ เบาะหลังทำมาดีฝ้าเพดานก็ถือว่ายังสะอาดนะฮะน็อตไม่เคยแกะนะฮะที่ผมแจ้งไปนะครับ น็อตตั้งแต่คานหน้าแล้วก็ประตูหน้าประตูหลังนะฮะแผ่นพับเนี่ยเดิมหมดนะฮะบางคันเนี่ยโดนชนแก้มมานะแผ่นพับมันหายไปนะฮะ คันนี้ได้เดิมจริงนะครับสีก็เป็นสีเดิมนะฮะ นะครับชุดพลาสติกด้านข้างตัว Smart Cab นะฮะ ถือว่ายังใหม่นะบางคันมีริ้วรอยเต็มและรอยขีดปากการอยมีดนะฮะคันนี้ถือว่ายังโอเคเลยนะครับเบาะปีกไม่มีแตกไม่มีฉีกนะฮะแต่เบาะแค่ว่ามีรอยเปื้อนเฉยๆเดี๋ยวผมถอดเอามาล้างมาซักให้นะครับแค่มีรอยเปื้อนเฉยๆนะครับ พอรถได้มานะฮะเก็บงานไม่ทันนะครับ นะถือว่ายังโอเคเลยนะครับสภาพโดยรวมนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากนะฮะใช้คำว่าดีมากแล้วเพราะผมขับผมขับลองเองนะครับแผงประตูไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับแผงประตูก็ยังสวยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ สภาพนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านฝั่งซ้ายกันนะครับ กระบะ ดีครับลูกค้าโตโยต้าอีซูซูพวกนี้ฮะ มาเมื่อไหร่ก็หมดตลอดนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวดู Smart Cab ตัว Smart Cab Smart Cab ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นะฮะมีมีรอยเปื้อนบ้างนะครับเดี๋ยวผมขัดผมฟอกให้ใหม่นะครับ นอกนั้นยังโอเคนะครับฟิล์มสวยทุกบานนะครับลูกค้าฟิล์มสวยทุกบานนะครับ นะเบาะหลังใหม่มากน็อตไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถูกจิ้มนะ ถือโดยรวมถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ถือว่ายังโอเคเลยนะฮะ เบาะมีริ้วรอยบ้างนะครับเดี๋ยวผมฟอกผมล้างให้นะครับ แต่โดยรวมก็ยังสวยนะครับเพราะว่าเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ นะแค่เป็นรอยเปื้อนของฝุ่นของอะไรเงี้ยครับคอนโซลคันนี้คอนโซลสวยมากนะครับ แผ่นพลาสติกต่างๆชายล่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับไม่มีหลุดหายไปไหนนะครับลูกค้า นะฮะ คอนโซลยังสวยนะครับบางคันคอนโซลมาเนี่ยมีรอยคราบกาวมีรอยมีดรอยโอ้โหรอยปากการอย เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะคันนี้คอนโซลสวยนะครับ แผงประตูไม่มีลอกไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับคันนี้นะฮะ ถือว่าโดยรวมถือว่ายังโอเคเลยฮะ สวยกริบนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่อง สตาร์ทฟังเสียงให้นะครับ ทีเดียวติดนะฮะลูกค้าแจ้งก่อนนะครับเครื่องนิ่งมากนะเครื่องสมบูรณ์ระบบคอยหัวฉีดทำงานปกติหมดนะฮะ ถือว่าสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องก่อนนะครับ ถือว่าปกติเลยนะครับ ซื้อไปเนี่ยคือใช้ยาวๆเลยนะ ถ้าเอาไปทำงานนะครับเอาไปใช้งานเอาไปค้าไปขายนะฮะลูกค้าสามารถติดแก๊ส แอล พี จี ติดอะไรได้นะครับ สักครู่นะครับผมกดไม่โดน นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะฮะห้องเครื่องผมไม่ได้ล้างนะครับ นะฮะ แก้มข้างไม่เคยถอดนะครับลูกค้าแก้มข้างซ้ายขวาอยู่เดิมนะครับแผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับฉลากสินค้ามอกยังอยู่ครบนะฮะ นะครับถือว่าโดยรวมถือว่ายังสวยเลยนะครับ นะฮะขอบฝากระโปรงเนี่ยขอบชายหน้านะครับ แผ่นพับเนี่ยโรงงานยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่หายไปไหนนะฮะ รอยอาร์คเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบทุกจุดนะครับพอรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุที่ผมแจ้งแล้วนะครับ นะแก้มซ้ายน็อตไม่เคยแกะเหมือนกันนะฮะ ดูเครื่องยนต์ดูไม่ยากนะลูกค้าหนึ่งดูความเสถียรของเครื่องดูสองดูชุดพลาสติกบนเครื่องนะครับบางคันสายพวกนี้กรอบแตกนะใช้งานหนักนะฮะคันนี้ถือว่าใช้งานน้อยนะน้ำมันเครื่องไม่มีซึมแม้แต่หยดเดียวนะครับไม่มีซึมเลยนะฮะ นะแอร์เย็นแอร์เย็นมากนะฮะเย็นมากนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะเดี๋ยวผมจะมีรถดีๆสวยๆราคาถูกๆนะฮะมาอัปเดตให้ทุกวันนะครับขอบคุณจากหัวใจครับขอบคุณครับ